สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับมาสู่กันต่อตามกันต่อเด้อครับผมครับเซียนเด็ดๆดังๆของเก่ามาเชียร์เพิ่นกัดมาให้ต่องวดได้เด้อครับผม ครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อ FC สระบุรีครับพี่น้องเนาะครับงวดบางหันก็เต็มๆเลยครับผมครับพอกับมาว่างตัวเลขให้ก้อนเลยครับพี่น้องปล่อยต่องวดครับ นี่คือ ผลงานล่าสุดที่ผ่านมาครับผม ครับงวดก้อนนั้นพอเขา03ลางครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ เป็นเลขบนเด้อครับผม เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะ วิ่งบน5ครับ ครับแล้วก็ เลข3หางมี75 95แล้วก็05ครับผม ครับเข้า05เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง พ่อ FC สระบุรีครับ เอา พ่อก็ให้ต่องวดเลยครับผม ก่อนที่จะไป รับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อ FC สระบุรีครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมว่าพ่อจะวางเลขไว้ตัวใดครับพี่น้องเนาะครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีเข้ามาเชีย
โอ้ครับผมสุดยอดเลยพ่อครับ
สุดยอดตัว
<laughs>
เพราะว่า เอาจริงๆเด้อพอยังว่าบอกอยู่ พอว่าได้วะ
อัน คือกันล่ะพ่อโอ้ยลูกซื้อตาราง
พอจุดก็ พอตาราง
ที่แม่นคือกันจักจะเป็นจังได
อยู่ตารางอยู่ตาราง
เอ้าแต่ว่าพ่อก็เน้นหาคักอยู่เดะ
มัน เน้นหาอยู่ เสี้ยนเพิ่นรับหารับศูนย์นี่ บนน่ะ
ยังว่าอยู่พ่อโอ้ยบ่น่าเลยเนาะพ่อเนาะ
พอก็ลงล่างตัว เสียหลักเสียหลักเมาเหล็กดับ
ครับ เมาเลขดับโอ้ครับ
เมาเหล็กดับโอ้
เสียดาย
เอาไม่บาด
เอาไม่พอไม่สนดับครับผม
เนี่ยพอสนดับเอาดีกว่าเนาะ
ครับ ครับผม
ให้จะดับตัวใดก็ดับมา
แม่นครับ
<laughs> ดับตัวใดก็แล้วแต่คนแล้วแต่เสี้ยนนะสุดไปสุดมันเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อท่านบ่ได้เงิน
ครับเสียโอกาสครับพี่น้องครับผม
เสียโอกาสเป็นโดนยังติดสิ่งหนึ่งยัง บ่ได้เนาะ
ครับ
เมื่อวานเป็นแค่ศูนย์หาล่างนะ
ลูกกับ
พอเน้นคักเลย 05 05คักเลยพอเน้นไป800อ่ะ
เหมือนกันเลยพ่อ ครับ
มันออกบนนะพี่บัตร
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
งวดนี้เสียเงินหมื่นงวดหน้าเสียเงินแสนนึงว่าคิดว่าไปว่าเท่เนี่ย
แม่นครับผม
วันนี้มันบ่ได้ที่บาท
<laughs>
เสียหลักเสียหลัก
เสียหลักเลยโอ้ยเนาะพ่อเนาะย้อนเลขบ่น่าลงทุนนี่ครับ
มันเด็กดับนี่ละเมา เอาไหม
ครับ อัน
งวดหน้ามันออกวันที่ วันอาทิตย์เนาะ
วันอาทิตย์วันที่16ครับผม
วันอาทิตย์ที่16
ครับ วันอาทิตย์ที่16
มี8มี9สองตัว
บนล่างหรือบนพอ
นะ บนรางแต่
ตอนนี้
ถ้าว่ามันแยกแยะได้ก็สิไปแยกแยะแบบเด่นหางวดที่แล้วนั่นล่ะ
อ๋ออีกมีโค้งสุดท้ายครับผม
มันมีโครงขายมันว่า หาแต่ตัวเด่นมาว่างไว้ซื่อ
ครับ
พอเลยพอนี่มันส้นออกมาจากเลขประจำวันเลขเด่น
อืม
บ่ได้มีครูบ่ได้มีครูเด้ครูต้องหาประกบไหม
ครับ
หาไหมเขาก็จะกบมันเอา เพราะว่าพอบ่ได้มีสูตรบ่ได้มีสูตร สูตรพอของพอคือเลขประจำวันนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าเอาเด่นกับไปส้นเอา เด่นออกมา
แม่นครับผมต้องมีให้เห็น
มันยังจะได้
ครับ
เนี่ยต้องมีให้เห็น
8กับ9 ครับผม
คัน 8กับ9แล้วเรียกว่ามาน้ำกันนี่มันคือ เดือนยาวแท้มันสิบ่ออกจะบอกว่า
อันว่าหันกับเอาอยู่นะพ่อเนาะ 630
เอาอยู่แต่ว่า
ครับ
มันเดือนยาวหลายมันก็คิดได้เด้ ถ้าปี6ขาบ่ทันจะเท่าปานนี้บ่ทันได้จับกันออกเลย
โอ้ ก็งวดนี้เป็นยังไงพ่อครับแล้วแต่พ่อจะพิจารณาครับผม
งวด
<laughs> สิลงบ่ลง
เพราะว่ามันเดือนยาวแล้ว
ครับ
คันว่าเว้าไว้ว่าถ้าผู้ใดได้ก็สิเลย
อ๋อ
จะมาห่วงที่นะ
ครับผม
คันไหนไปเลี้ยวเพิ่นก็สิห่วงเนี่ยบ่ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี่บ่งวดเมื่อวานว่ามันเมื่อวานนำกันนี่บ่6กับ0 หลักหน่วยกับหลัก
6 กับ 0 แม่น
หลัก 10กับหลักนี่ หลักร้อยอ่ะ
ครับ
มันมาเห็นบ่เพราะว่ามันมาอยู่แต่ว่าบ่พอเสียเป็นเด่นได้ จังซี่นะ
แม่นครับผม งวดนี้ตัวใดพ่อ
คันให้มาหลัก10 หลักหน่วยนะ
งวดนี้ตัวใดครับผม
งวดนี้074
074ครับ
074มันเดือนเงาแล้วนะคิดว่ามันสิเมื่อยแล้วนะคิดว่าเด่นเพราะว่า
ครับก็ย่านอยู่เนาะพ่อเนาะย่านเอาย่านมันจับคู่กันติ
นี่
ครับ
ตั้งแต่พอจำได้พศ 27กับ28มันผิดสองเทียปีนั้น มันจับกันออกสองเทียแต่ว่าบ่ต้องวด
ครับ
ในปีนั้นมันต่อ
ครับผม
เห็นแต่ผลมาปีนี้7กับ28
ครับ
หลายปีมาแล้วล่ะ
หลายปีแล้วครับผม
มันก็ว่าปัดก็ตั้งกองสลากมาอย่างนี้มันจับคูณดอกก็สิบเทียว่าพอจังหวะ
โอ้ครับสูตรนี้ครับผม ล่าสุดตั้งแต่ปี65มาครับผมยังบ่ทันได้จับคู่กัน
มันจับคู่กันดอกมาอยู่หลักร้อยหลักกันมาหลักสิบหลักหน่วยมากันมาหลักหน่วยหลักสิบมา
ครับ
เพราะว่าตัวหนึ่งมันอยู่ในประจำวันเจีย ตัวหนึ่งตัวคู่มัน ถ้าว่าหลักสิบก็จะหลักหน่วย คู่มันที่อยู่พี่
074ครับผม ครับ
นั่นล่ะครับถ้าผู้ใดเพิ่นได้ก็เพิ่นซื้อไปเลยบ่ต้องห่วง
074 ครับ
มันเดินยาวแล้วมันเดินมายาวแล้ว หามันเมื่อย
หามันเมื่อยครับผม
หามันเมื่อย
เลขไม่มาด้วยกันแต่มาได้หนึ่งตัวครับผม
ไม่หนึ่งตัวหรือสองตัวกับหลักร้อยนี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขพอให้ไปนี่ เมื่อกี้กับหลักร้อยเด้อ8กับ9นี่ถ้ามันสิไป หลักร้อยมันก็ต้องมีหลักสิบหลักหน่วยอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ครับผมจังใดก็ต้องติด 10หน่วย
เพราะว่า ครับเพราะว่าพอหามานี่บ่ได้หาเพียหลักร้อย
ครับ
หามาเพียหลักสิบกับหลักหน่วยอย่างเดียวเพราะว่า หลักร้อยนี่มัน ขันตามันมากเป็นโบนัสซะ
อืมครับผม
เห็นบ่ นั่นล่ะ
เป็นผลพลอยได้ไป
มันต้องมี ไปหลักร้อยก็ต้องมีหลักสิบหลักหน่วยอยู่
8กับ9ครับผม บนล่างต้องมีให้เห็นครับผม ครับเดี๋ยวพอจะมาแยกให้ครับ
ถ้า แยกไม่เดี๋ยวให้หาครูประกบก่อนเพราะว่าพอบ่มีสูตรดอก บ่มีเลขตั้งหลักคือเพิ่น
ครับ
มีแต่เลขเด่นแค่นี้ ถ้าสูตรมันก็ต้องครูมันก็ต้องไปหาใหม่ ไปหาประกบแบบแต่ก็เดี๋ยวแต่ก็หาอยู่หาก็หาเด้ ว่า 05กัน05อยู่พ่อก็มั่นใจว่าหาเลย
ครับผม
มาแน่นอนมาบนแน่นอนแต่ว่าเพิ่นรับไว้ที่ระบาดเท่าเสียหลักเลย
แต่ว่าหา
เพราะฉะนั้นพอดีว่า
กในช่องบ่ค่อยมีเด้พอบ่ได้ดับปานใดครับผม
พอเป็นสอง ฮะ มันมีอยู่ช่องอื่น
<laughs>
เมาหลาย
เอาล่ะ
รับศูนย์ตั้งแต่ ไอ้ มือวันที่ ไหนล่ะก็เรียกออกไม่พุ่นล่ะวันที่ 2ที่3เปิดไปดูรับศูนย์บนก็ว่าอยู่
ครับผม โอ้ยน้องพ่อ
หาส่วนหาก็มี หานี่เพิ่นรับขันเทพเยอะ
ครับ เป็นแนวทางเลขบ่น่าลงทุนครับผมจังใดก็ เสียโอกาสเนาะพ่อเนาะ แต้มเดียวตัวเดียวครับผม
จังหวะ เดี๋ยวอยู่ แต่ว่าเอาโอกาสหน้ามี บ่มีงวดเดียวดอก
ครับ จังใด8กับ9ก็ต้องมีเด้อครับพี่น้องต้องติด10หน่วยบนรางครับผม ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เพราะว่า พอกัดว่าหันกัดวิ่ง5บนครับจับคู่ มี3หางครับผมในนั้นก็คือ05ครับ เพราะว่าเลขของพ่อนี่ เดี๋ยวจะมาแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับผม8กับเก้าตรงนี้เห็น เอาจังใด
เอาซ้ำ
ครับพ่อครับผม
นี่เนาะ
ครับ ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่มีแนวทางเด็ดๆดังๆมาให้พี่น้อง
ครับ
FC ของเก่ามาเชียร์ครับพ่อครับอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับพ่อ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับพิจารณาไปนำกันเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเลขเด่นพอนี่ก็ถือว่า ต้องมีให้เห็นครับผม คล้ายๆกับเลขของ พอคล้ายๆกับเลขของอาจารย์พานทองสินะครับพี่น้องเนาะหรือว่าอีกหลายๆเซียนที่เขามาเชียร์น้ำเชียร์ที่ ได้นำเสนอไปครับผมจึงใดก็ลองมาจับตัวเด่นตัวชนกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องครับผมครับแนวทางพ่อ FC สระบุรีครับผม คลิปนี้ก็คือปล่อยต่องวดคือเลขเด่นเหมือนที่พ่อเคยให้เด้อครับผมครับแต่พอจะมาแยก บนรางอีกทีหนึ่งครับผมระหว่าง8กับ9ครับ สำหรับเลขไม่มาด้วยกันงวดว่างหันเพิ่นให้630ไม่จับคู่กันครับ6กับมาครับพี่น้องเนาะครับในงวดนี้เพิ่นว่า ก็เดินดีมาหลายแล้วครับผมเอาอยู่มาหลายแล้วพอกับ เป็นห่วงๆอยู่ครับผมย่านจับบ่อยู่ย่านเขากอดข้อกันมาแต่ว่าก็ ว่างให้พี่น้อง FC เบิ่งพิจารณาครับผม074ครับผม ไม่จับคู่กัน มาได้1ตัวครับผมครับ แต่ว่าพอกับว่าอยู่ครับบางเทียกับบ่มาเลยกับมีครับพี่น้องเนาะเอาเป็นเลขหลักบ่ได้ครับผม งวดนี้มี074ครับ บ่หันไป เทิงหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยลางพร้อมเด้อครับผมครับเลข6เอาถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ16 กรกฎาคม 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ